สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่PRM_friend JEDA ZAZA นะคะ ก็เปลี่ยนไปแล้วเนาะช่อง เปลี่ยนแล้วนะคะ ก็กลายเป็นPRM_friend JEDA ZAZA นะคะ เลโก้นะคะวันนี้นะคะเราจะมาแกล้งคนนะคะ โดยวาดมั่วๆโอเค โอเค นี่นะคะ เราจะให้มันเป็นจุดๆนะคะ เพื่อให้มันสวยนะคะ มี ปะการังนะคะ นี่ว้าวมันจะเหมือนเลโก้ช็อกโกแลตนะคะ โอเคให้ ผิดอัน ไม่ใช่ เปรมนะคะก็จะวาดให้มันเป็นวลีลานะคะ เชอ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  ว้า โอเค แบบนี้ไปก่อนนะคะ ย้อนกลับมา แล้วก็วาดใหม่ค่ะ แล้วก็สีแดงสุดใจนะคะ ทำเหมือนกันเลย หนูวาดมั่ว วาดยาก ยากมาก ไอ้ผ้าเทปผ้าไอ้ผ้าสกอตเทปใส่ด้วยได้ไหมเห็นป่ะ อะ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  โอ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  อะอะสปายสปายสปาเกตตี้ อะอะ แป้ง เปมนะคะก็จะไปเอา เราจะแกล้งคนไปเรื่อยๆนะคะ รอบนี้นะคะจะใช้สีเขียวนะคะเท ระบายอากาศนะคะ ก็จะใช้สีฟ้าต่อ ก็จะใช้แบบว่าเป็นดินสอ โจ
ครั้งแรกที่ต้องสูบเกลือ ดานี่ใหม่ดานี่เครือข่าย charcoal whitening ที่ผสานถ่าน charcoal และ white agent เพื่อความขาวสะอาดล้ำลึกกว่าที่เคย
เติมพลังรอยยิ้ม
ใหม่ดานี่เครือข่าย charcoal whitening เกลือดีรสชาติโดน
ข้างใน
โอกาสสุดท้ายนิสสันขยายเวลาความสุขแจกเลขอั่งเปา X-Trail ดอกเบี้ย 1.39% มาดาวน์เริ่มต้น 9,999 บาท อเมร่ารับฟรีคูปองน้ำมันมูลค่า 8,000 บาท จูคราคาพิเศษ 749,000 บาท ดอกเบี้ย 1.99% เทียนาและซิลฟี่ E85 ดอกเบี้ย 0%ขยายเวลารับ ถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่โชว์รูม
จะแกล้งนะคะว่า 5 4 หน้า กิน สะ ดะ เต ค่ะอะอะอะ
มีกรดอะมิโนจำเป็น
ของ สีสัน เปมแกล้งเขานะคะ ก็เขาไม่รู้นะ โหวต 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 เปมจะโกงอ่ะ เปมจะโกงอ่ะ เงิบ ขอดิ ทุกคนโหวตภาพเรนโบว์ให้เปม เปมก็ขอหน่อย แล้ว ขอหน่อยสิ ให้คนบนกันละกันว่าสวยดี เย้ ทำไมไม่รู้เรนโบว์ ยังไงขอจบเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เปมด้วยนะคะ เดี๋ยวเจอกันภาคหน้านะ บาย อันนี้เป็นตอนพิเศษนะคะ เดี๋ยวตอนหน้าเป็น EP 3 นะ